ลกมือหน่อยนะครัส่งเสริมการออกกําลังกายหรือดูฝนมาถึงนี่ต้องระวังเลยนะครับหยุดไข้เลือดออกนะครับไค้เลือดออกเป็นพาหะนะครับยุงลายชีวิตสดใสลดล,ลดกินหวานมันเค็มนะครับถึงมันจะอร่อยแต่ลดลงหน่อยนะครับ เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงเทพพลนเป็นห่วงนะครับดาวตะวันนะครับแล้วก็สำนึกในคุณค่าชีวิตหลีกหนีสารเสพติดและความประมาทครับอเดินเลย,ะเลยนะครับคนเก๋ <laughs> แล้วก็ รวมพลังไทยสร้างครอบครัวชุมชอนอุ่นใจพ้นภัยยาเสพติดสร้างจิตสำนึกปลึกนิสัยขับที่อย่างปลอดภัยมีวินัยจราจรนะมาในรูปแบบของโชว์นะครับเป็นในเทศกาลแบบนี้นะครับกว่ายาเสพติดเนี่ยคนเสพตายคนขายบายก๊อดด้วยนะครับใช่ครับแล้วก็ที่รณรงค์เรื่องของเมาไม่ขับมีตัวอย่างมาด้วยนะครับว่าถ้าท่านเมาแล้วขับนะครับรถของท่านก็จะเป็นสภาพนี้ส่วนที่ไม่เห็นเจ้าของรถครับพี่บอลไปแล้ว เขออาจจะอยู่โรงพยาบาลหรือไม่ก็กลับภานเก่าแล้วครับเพราจจะฉะนั้นพว<ง>กเราจะต้องเมาไม่ขาดถูก<ล>ตาตามปด้วยเรื่องราวของการารณรงค์ร่วมรักษาสิ่งแวดลอ้อมนะครับ ใชครับผู้ถือป้ายร่วมรักสิ่งแวดล้อมนะครับเด็กหญิงพิชเชิดาอินทานะครับน้องนำ้ำพย์แล้วก็เด็กหญิงแชตินทร์สาครเจริญน้องใบหม่อนนะครับและรวมไปถึงการรณรงค์ให้คัดแยกขยะนะครับใช่ครับเยขยะพาให้เป็นนิดลดมลพิษให้โลกได้หลากหลายสิ่งใช้ใหม่เริ่มต้นได้ที่ตัวเรานะครับโอ้คันนี้รวมโอ้โหตัวมาก ยนะครับรีไซเคิลด้วยนะครับครับหรือว่าเป็นขบวนที่นําขยะที่เรามารีไซเคิลมาสร้างเป็นขบวนแต่ว่ามีความสวยงามนะครับูกต้องและก็ต้ไปถึงสวัสดีพบกันใหม่ปีหน้าในวันขึ้นสิบห้าครับไทลนแสดงว่าเป็นสัญญาณว่าถึงช่วงสุดท้ายของขบวนที่เรารนเดินาราของเราแล้วนะครับมุดหัวใต้พบกันใหม่ปีหน้า้ก็อยู่ในจัก <tuh> รวาลสุวรรณเวชนี้นะครับแล้วก็นางสาว

หลบแท๊กแย่หรอเออ,อ,อ,อคุณปูกคุณปูกเป็นผู้ชายกาบเซอรออดซอสเด้ออดซอสคุ้งวันเทพพจน์ป,ปีนี้เดชพี่น้องผู้ใดญ่วชข้าใข่เบิร์ดดีเบิร์ดสินเดชแม่